ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
สำหรับใครนะครับผมที่เติมโค้ดไม่เป็นนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนเติมนะครับอย่างแรกนะครับผมขวาล่างมีปุ่มฟันเฟืองหรือก็คือ setting นะครับแล้วเอาโค้ดมากรอกลงตรงนี้นะครับก็จะได้รับเพชร150เม็ดนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนโค้ดที่เหลือนะครับก็ลองดูตรงปักหมุดคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเอาไปปักให้นั่นเองนะจ๊ะ รอสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการอัปเดตครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะครับลืมไปแล้วก็ จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็แน่นอนครับว่าหลายคนน่าจะสนใจเรื่องตัวละครนะแต่เราเอาไว้ข้างหลังแล้วกันอย่างแรกนะครับเรามี story ใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันก่อนนะครับ ส่วนยานพาหนะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีคนเล่นจบหรือยังนะก็รอไปหาดูเอานะครับผม หรือไม่ก็เดี๋ยวทำคลิป story จบให้นั่นเองนะครับนี่ ก็ น่าจะเป็นเรื่อง แขนกลคนแปรธาตุนั่นเองนะครับผม หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วล่ะ เพราะมันเป็นการ์ตูนในตำนานเรื่องหนึ่งเลยนะซึ่งก็ไม่เคยดูนั่นแหละครับ <laughs> ต่อมานะครับผมก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีโหมดใหม่เข้ามาเนาะอยู่ใน Infinity Mode นะครับผม ก็เป็นแบบ โหมดแรงนะครับผมเป็นการดวลกัน 1-1 นั่นเองเนาะ ส่วน วิธีการเล่นเนี่ยก็คือเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะมีร้านค้าตรงนี้แล้วเราก็เลือกตัว เอาบอสเข้าไปด้วยเนาะโดยการซื้อเอาเสร็จแล้วก็ไปเจอกับคนอื่นนะครับ แบบแข่งกันตัวๆนะก็จะมีการซัมมอนสองฝั่งออกมาสู้กันนั่นเองเนาะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า ก็ถ้าทีมใครไม่เก่งแล้วไปเจอคนเก่งกว่าก็อาจจะลำบากเลยนะครับก็ แนะนำว่าถ้าทีมไม่เก่งพอก็อย่าไปเล่นนะครับไม่รู้ว่าเล่นแล้วได้อะไรนะครับแต่ที่รู้ๆคือแรงเนี่ยมันจะได้ตรงหลังชื่อตรงนี้นะ ซึ่งก็นะแค่นั้นไม่มี นั่นแหละ ก็จบแล้วทางเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องทั้งหมดนะที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับที่ไม่เกี่ยวกับ ตัวละครนะ ตัวละครนะครับมีทั้งหมด7ตัวนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับพี่ขออนุญาตรวมเจ้าอูซบกับบากี้ด้วยนะครับที่เพิ่งเข้ามาเนาะ เนื่องจาก จริงๆมันควรจะมาพร้อมกันตอนนี้เนาะแต่มันดันแบบหลุดออกมาก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขอไล่ชื่อตัวละครที่พี่พอจะรู้จักก่อนนะครับผม พอดีพี่บางตัวพี่ก็ไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะคือบาร์กี้นะครับบาร์กี้นะครับเป็นตัวละคร3ดาวนะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีตัวละคร3ดาวอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ เจ้าซากุระตัวนี้นะครับนี่หน้าตาเจ้าซากุระนะ ซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูนะครับ แม่ง แต่ละตัวนี้แม่งแบบ เคยเยอะนี่บากี้ครับ ต่อมาครับผมมีการอีโวนะครับ2ตัวนั่นก็คืออูซบเนาะ ขึ้นเป็น5ดาวนะครับแล้วก็ รูเคียนะครับขึ้นเป็น6ดาวนั่นเองนะครับ อันนี้อูซบนะครับสามารถอีโวขึ้นได้แล้ว อีโวไม่ได้อีกนะมันอีโวได้แล้วนะต่อมานะครับก็เป็นลูเคีย ลูเคียอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนมั้ง เดี๋ยวพี่จะอีโวรูเคียให้ดูด้วย นี่ครับวัตถุดิบที่ต้องใช้นะก็ด่านบีดนะครับเทพมรณะเรากดอัปเกรดไปเลยนะแต่เราก็ต้องเอาช่องออกก่อนนะถ้าเจอข้อความแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็อัพลูเคียนะครับผมปึ๊บ ประมาณนี้นี่อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นลากภาคพันปีนะครับผมซึ่ง ใครไม่เคยดูนี่ก็ไม่รู้เลยนะตอนนี้ก็มีน่าจะมีอ่านแค่มังงะอย่างเดียวนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องเนี้ยค่อนข้างเท่เลยนะลูเกียเนี่ยลูเกีย ไม่ใช่ลูเคียลูเกีย ก็โหดพอสมควรนะครับพอในอันนี้เข้ามาก็โหดพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับก็อูซบเนาะอย่างที่เราบอกไว้ก็อตอูซบ แล้วก็ยูโนะนะครับผมจากเรื่อง Black Clover นะแล้วก็ จอมันบูนะครับผมซูเปอร์นี่ครับซูเปอร์ก็ มาจาก เขาเรียกว่าไงนะ มาจากดราก้อนบอล พี่ก็ลืมชื่อไปนะ บางตัวนะครับผม อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันมาจากแขนกลคนแปรธาตุนะแต่พี่จำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวพี่ไปหาชื่อแป๊บหนึ่ง โอเคกลับมาแล้วนะครับน้องเขาก็คือรอยมัสแตดนะไอ้มัสแตงนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างโหดนะในเนื้อเรื่องนะครับผมแบบแค่ดีดนิ้วป๊อกป๊อกไฟนี่ป๊อกป๊อกออกเลยไม่ใช่แป๊กแป๊กก่อนแต่เป็นป๊อกป๊อกเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ทีละตัวเลยละกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่ละตัว stat เท่าไหร่อะไรกันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวตัดไปให้นะ โอเคเราเข้ามาในเกมแล้วนั่นเองนะครับผมตัวแรกนะครับที่เราจะหยิบเข้ามานะครับรอยมัสแตงนั่นเองนะครับผมจากเรื่องแขนกลกลแปรธาตุนะครับเป็นตัวละคร5ดาวนะครับผม สามารถสุ่มหากันได้นะ ส่วนเรื่องราคานะครับราคาเปิดนะอยู่ที่700นะครับเป็นตัวละครตีแอร์นะครับก็คือตีพวก ตัวบินนะครับผมแล้วก็ ยืนบนเนินนั่นเองนะครับผม stat นะครับก็ประมาณนี้เนาะเราขอไม่พูดถึง stat ละกันให้กดอัพแต่ละขั้นให้ดูนะครับอัพ 1,250 นะครับแล้วก็ดู stat เอานะนี่ อัพอีก 1,750 นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตัวละครเขาเนี่ยตีค่อนข้างเร็วนะครับ damage อาจจะน้อยนะครับ แต่มีการตีแล้วติดสถานะ burn นั่นเองนะครับผมก็ไฟ เผาจุดๆเลยนะครับ ก็อัพได้ทั้งหมด 3 ขั้นนั่นเองนะครับ และขั้นสุดท้าย 2,800 นะครับผม พออัพ max เนี่ยจะเห็นนะครับว่าวงมันค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการตีที่เปลี่ยนไปขึ้นนิดหน่อยเห็นไหมมีเอฟเฟกต์พื้นมันบุ้มขึ้นมานะครับ ค่อนข้างเท่นะ แต่ก็ดีครับทำไม่ให้ lag นะ ก็โอเคพอสมควรนะนี่เอฟเฟกต์ในการตีเนี่ยจะเหมือนแบบ สายฟ้าเลยนะแต่จริงๆมันเป็นไฟนะครับผมเป็นการดีดนิ้วแล้วก็ยิงออกไปนะท่าก็เท่ดีนะแบบเป็นแบบท่าร่ายรำนะครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แบบเท่อะเน้นเท่อะเก่งด้วยนะในเรื่องนะครับ นี่แจ๊ดแจ๊ดเท่มากๆเลยนะครับ ส่วนความน่าเล่นเนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะครับเป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างดีนะ เนื่องจากมันตีแล้วติดไฟไหม้นั่นแหละมันก็เหมือนเอสนะครับที่มีการวิวัฒนาการให้ตีไกลขึ้นนะครับผมแต่ damage มันอาจจะไม่เท่าเอสไงแต่แน่นอนครับถ้ามัน เขาเนี่ยมันตีเป็น LE อะยังไงมันก็ต้องได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมเราก็ตีค่อนข้างไกลมากๆเลยนะตีแค่1วิเองนะครับผมอ่ะจบไปนะครับกับ รอยมัดแต่งนะครับผมราคาก็อยู่ที่ประมาณ 6,400 6,300 6,500เนี่ยแหละโอเค6,500นะครับโอเคขายทิ้งนะครับต่อมาครับผมลูเคียนะครับผมจากเรื่องบีสเทพมรณะนั่นเอง ตัวละครลูเคียเนี่ยเคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่งนะครับตอนที่เป็น5ดาวนั่นก็คือช่วงเปิดเกมมาเลยนะครับมันเป็นตัวตีติดแช่แข็งนั่นเองนะ ตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละคร6ดาวนะครับ EVO จากลูเคีย5ดาวขึ้น6ดาวเท่านั้นนั่นเองนะครับ แล้วจะพูดนั่นเองอะไรหลายรอบเนี่ยเวลาตีเนี่ยเขาจะมีเอฟเฟกต์อยู่ข้างหน้าเขาอย่างนี้แล้วก็ แช่แข็งนั่นเองนะถ้าในเรื่องเนี่ยจะดูว่าสวยมากๆเลยเนาะแต่ในนี้มันแบบเป็น Roblox อ่ะแหละก็ได้แค่นั้นแหละ แล้วก็ตีติดแช่แข็งนะครับก็ตีซ้อนทับได้นะและเอฟเฟกต์การตีเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ ต่อมานะครับผมอัพ stat นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าของพี่มีเวล60อยู่แล้วก็คือช่วงนั้นพี่เล่นหนักไงพี่ก็ฟาร์มเวลไว้อยู่แล้วนะครับอัพ500นะครับผมนี่ ก็เพิ่ม damage มาประมาณนี้นะ ก็ยังเอฟเฟกต์ยังตีเหมือนเดิมนะครับต่อมาครับผมอัพอีก 2,500นะครับผม มีการตีที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับผมเป็น LE นั่นเองก็คือตีเป็นวงกลมนะครับและแช่แข็งครับผม เฮ้ยนี่มันแบบ เหมือนหยุดเวลาเลยนะแต่มันแน่นอนครับมันมีข้อเสียตรงที่มันแบบแข็งแป๊บเดียวก็หลุดละ แต่มันก็ดีนะครับเพราะ damage มันค่อนข้างเยอะนะเท่าที่เห็นนะครับผม อัพขั้นต่อมานะครับในราคา 1,000 นะครับเหมือนจะมีเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนอีกแล้ว จุ๊บเปลี่ยนท่าตีนะโอ้โหท่าตีเขาเยอะนะในเรื่องเนี่ยท่าตีเขาเยอะแล้วเขาสวยด้วยนะครับหมายถึงเอฟเฟกต์นะตัวละครส่วนตัวพี่ไม่ค่อยชอบลูเคียอะไรมันตัวเล็กไปหน่อยนะอัพต่อมานะครับผม 1,500 นะครับ จึ๊บ มาดูกันว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนไหม โอเคเหมือนเดิมนะและอัพอีกต่อมานะครับผมนี่ stat อีก 2,000 นะครับ เปลี่ยนเอฟเฟกต์อีกแล้ว เฮ้ยโอ้โห อลังการงานสร้างต้องบอกเลยตัวนี้โอเคเฮ้ย เฮ้ยบังไค โอ้ เฮ้ยแปลงเปลี่ยนร่างด้วย เฮ้ยอย่างเท่ โอ้โหถ้าใครแบบนึกไม่ออกนะครับใครที่ติดตามบีดนะครับจากเทพมรณะเนี่ยที่เป็นช่วงภาค The Movie เนี่ยก็จะมี พวกดาบมีชีวิตใช่ไหม นั่นแหละ มันก็เลยแบบเป็นอย่างนี้นั่นเองนะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราอัพ 2,000 นะครับผมอ่ะโอเค เหมือนจะมีเสียงพูดด้วยนะ ก็นี่ stat max ของเขานั่นเองนะครับผมเวล60นะ 1,700 นะครับ ตีเร็ว6วินะครับส่วนระยะ35นะก็วงเบลเลอร์เลยนะถ้ามาวางตรงนี้มันจะประมาณไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าวางไม่ได้แล้วไม่จริงนะ โอ้โหวงตรงนี้เขาปิดไปแล้วครับผม เขาไม่ทำบั๊กแล้วเนาะ โอเคมันเป็นเสียงจากลูเคียเนี่ยแหละที่เป็นคนพูดนะครับวงค่อนข้างกว้างเลยนะตีเป็นวงกลมตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขอเปิดเสียงนิดนึงนะครับ นี่เขา โอเคบังเคย <laughs> บังใครวะโอเค โอเคเราพอ ประมาณนี้พี่ก็คิดว่าอยู่ใครเสียงมันแพร่มๆอะไรนะขายครับผมต่อมานะครับผมเป็นอูซบนะอันนี้จริงๆน่าจะดูหลายๆช่องแล้วล่ะนะครับก็เป็นตัวละครนะครับที่สามารถสุ่มหาได้นั่นเองนะครับผมจาก4ดาวก็สามารถอีโวขึ้นได้นั่นเองครับ ราคาเปิดเนี่ยอยู่ที่600นั่นเองนะครับผม stat ประมาณนี้นะเวล1นะครับอัพ750ครับผมก็เพิ่ม damage แค่นั้นแหละนะ อัพต่อมาครับเป็น804 875นะครับผม นี่คือตีนะก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ในการตีอย่างนี้นะ อัพอีกทีครับ920ครับ ก็เปลี่ยนเพิ่ม damage เฉยๆแล้วอัพอีกที955นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ในการตีละโอเค นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปล่อยพิษออกมา อัพอีกหนึ่งขั้นครับผมก็ยังไม่เปลี่ยนอะไรแค่เพิ่ม damage แล้วก็อัพอีกหนึ่งขั้น จน max นะครับจะมีเขาเรียกว่าไงน้ำหนำ นี่จะปล่อยน้ำหนำนี้นะออกมานะครับตีค่อนข้างไกลนะ ถือว่าไกลนะอูซบตัวนี้นะครับแล้วตีเป็น AOE ด้วยนะ แถมยืนบนพื้นแต่ไม่ตีตัวแอร์นะครับผมตัวนี้นะต้องบอกก่อนว่าไม่ตีตัวแอร์นะครับสามารถเอามาเล่นได้นะ stat มันก็โอเคพอสมควรนะครับผม นี่มีแค่เวลหนึ่งนะแต่ราคาโดยรวมก็ 6,000 นิดๆนะครับสำหรับลูเคียนะครับราคา อัพ max นี่อยู่ที่ประมาณหมื่นหน่อยๆนะครับ หมื่นหน่อยๆต่อมานะครับ ยูโนะนะซึ่งแน่นอนครับต้องบอกเลยว่าหน้าตายูโนะเนี่ย เกินคาดครับยูโนะจริงๆในอนิเมะนี่หล่อมาก หล่อเวอร์ มานี่ตูดมา อ่ะนี่ก็คือ stat ครับยูโนะนะครับผมก็เป็นตัวละคร5ดาวสุ่มหาได้อย่างเดียวนะจ๊ะโอเคนี่ stat นะครับ อัพ1ขั้นครับผม ก็ตีเป็น AOE วงทรงนี้เนาะอัพหนึ่งขั้นครับเราจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ในการตี นี่จิ้วซึ่ง มันคล้ายๆพวก เขาเรียกว่าไงอ่ะ เขาเรียกว่าไงนะคล้ายๆพวกม็อบอะไซโคที่เอามาแบบเท่เฉยๆครับต้องบอกก่อนว่าตัวพวกนี้เป็นตัวที่เอามาเท่เฉยนะอัพไปหนึ่งขั้นครับ นี่อันนี้ก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ในการตีละ เริ่ม lag แล้วตอนนี้เริ่มมาแล้วอันนี้อัพ max นะ stat นะครับมันเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยน่าเล่นอ่ะ stat ประมาณนี้ ราคาโดยรวมก็ 5,000 กว่าๆนะครับ เกือบ 6,000 นะ ก็ตามนี้ครับ stat กระตูดมากนะเดี๋ยวเราพาไปดูตัวที่เหลือต่อนะครับผม โอเคเรามาต่อกันเลยนะครับผมตัวแรกนะ ไม่ใช่ตัวแรกตัวแรกของรอบนี้นะครับผมก็เป็นจอห์นบูนั่นเองนะครับผมจากเรื่องดราก้อนบอลนะเป็นตัวละครที่สุ่มหาเอาอย่างเดียวนะครับผมเป็นตัวละคร5ดาวนะ stat ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมราคาเปิดอยู่ที่400นั่นเองนะครับผม ตัวยืนพื้นอย่างเดียวนะจ๊ะโอเคอัพ1ขั้นนะครับผม570นะก็ ขึ้นแค่ damage กับระยะนิดนึงนะครับผมอัพอีก500นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ ถ้าตีเขาเนี่ยเป็นการกลิ้งตีเนาะ ซึ่ง แม่งๆไงไม่รู้อัพอีก800นะครับผมอันนี้เปลี่ยนท่าตีแล้วนะตีเป็น LE นั่นเองนะครับอัพเป็นขั้นที่3แล้วตีเป็น LE นะ ตีอย่างนี้ด้วยเอฟเฟกต์ โคตรสวยเลยจึ๊บ อัพต่อมาครับ 1,000 ครับผม stat ครับ และอัพต่อมาครับผมโคตรแพง 5,000 นะครับผมอันนี้รู้สึกจะตีตัวแอร์ด้วยนั่นเอง ดูเอฟเฟกต์เขาหน่อยเป็น LE วงกลมนะครับผมตุ๊ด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 โอ้ยเอฟเฟกต์อันนี้สวย ดีดีดีคล้ายๆสักตัวหนึ่งอะแหละ ไม่รู้ตัวไหนนะแต่ตีเป็น LE นั่นเองนะครับผม LE วงกลมนะแล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยนะครับยืนพื้นนะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ต่อมาครับอีกอัพอีก 2,000 ก็แค่เพิ่ม damage นี่คือ stat max ของเลเวล1นั่นเองนะครับผม ก็ง่ายๆคือตัวเนี้ยเอาไปเล่นแบบ story mode ก็ได้นะค่อนข้างดีอยู่นะครับ แต่ในราคาโดยรวมของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 เลยนะ ถือว่าแพงมากๆเหมือนกันนะครับผม โอเคตี5วินะต่อมาขายทิ้งครับผม เรามาลงเขาเรียกว่าไง เขาเรียก ว่าเจ้าบาร์กี้เนาะตัวละคร3ดาวนะครับอีก2ตัวเราขอรีวิวพร้อมกันเลยนะครับเป็นตัวละครที่แบบ เอามาประดับเฉยๆครับก็ นี่ครับ ยืดหมัด ยืดมือไปนะ3ดาวซุ่มเอานะครับ อัพ400นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนนะครับเพิ่ม damage อย่างเดียวนะ โอเค อัพมาถึงขั้นที่3นะครับจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ TLE นะครับโดยการ ยิงปืนถัง มาเนี่ยอัพ max ครับ damage อยู่ที่ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็บอกตามตรงว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะราคาอยู่ประมาณ เกือบ 3,000 ครับผมโอเคต่อมานะครับซากุระจังนั่นเองนะครับผม ก็ ตีธรรมดาเลยอะตีเลยอะตีจริงๆอะ ตีซื่อๆอะตีซื่อๆ อัพ200นะครับผม ไอพวกนี้ตัวละคร3ดาวนะพี่ไม่ค่อยอยากพูดอะไรเยอะมันไม่ค่อยมีอะไรเลย นะครับอัพอีกนะครับผม อันนี้ก็ตี2ฮิตแทนนะโยนมีด2ที โอ้โหเก่งขึ้นมากเลยครับ อัพอีกนะครับผม อันนี้เป็น LE แล้วเองนะทุบ โห คือแบบตัวอื่นอย่างเก่งอะซาสึเกะนารูโตะทำไมพอซากุระมันโง่อ๋อมันเป็นหมอครับโอเคอัพไป1ขั้นครับผม และอัพ max ครับผมมาดู skill กันดีกว่านะ นี่ โอ้โหเอฟเฟกต์ต่อยพื้น นี่โอ้โห ต่อยพื้น นี่โอเค stat ประมาณนี้นะก็ต้องบอกเลยนะว่าตัวที่น่าเล่นทั้งหมดนะครับตอนนี้นะก็ถือว่าน่าเล่นหลายตัวพอสมควรนะครับสำหรับตัวใหม่นะจอมันบูก็น่าเล่นนะครับผม รอยก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับ แต่พวกยูโนะอะไรเงี้ยครับไอ พวก5ดาวที่แบบ ไม่รู้จะเอามาทำไมเนี่ยอันนี้ก็ คิดแล้ววิเคราะห์เอาเองนะครับว่าควรสุ่มหาไหมและในอนาคตจะมาไหม แต่ที่รู้อยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือนะครับว่า เรื่อง Black Clover ที่เข้ามาในตอนนี้ไม่มีตัวไหนเก่งสักตัวเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็รอกันในอนาคตนะครับว่ามันจะเป็นกันยังไงนะสำหรับเจ้าเรื่อง Black Clover นั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษไว้ด้วยนะครับบายครับผม